สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหารนะคะ เราจะหาผลหารโดยการหารยาวกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าแปดนะคะ หาผลหารโดยการหารยาว ข้อหนึ่ง ยี่สิบสี่ หารสาม ตัวตั้ง ยี่สิบสี่ ตัวหาร สาม วิธีทำนะคะ ตัวตั้ง ยี่สิบสี่ ตัวหาร สาม เป็นการหารนะคะ เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สาม คูณอะไร จะได้ ยี่สิบสี่ นะคะ โดยการท่องสูตรคูณ สาม ค่ะ สาม คูณ หนึ่ง เป็น สาม สาม คูณ สอง เป็น หก สาม คูณ สาม เป็น เก้า สาม คูณ สี่ เป็น สิบสอง สาม คูณ ห้า เป็น สิบห้า สาม คูณ หก เป็น สิบแปด สาม คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด สาม คูณ แปด เป็น ยี่สิบสี่ ก็จะได้ว่า สาม คูณ แปด เป็น ยี่สิบสี่ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ทำการลบเลขนะคะ ยี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ ศูนย์ ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ ข้อหนึ่งตอบ แปด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มาดูข้อสองนะคะ เจ็ดสิบสอง หาร แปด ตัวตั้ง เจ็ดสิบสอง ตัวหาร แปด วิธีทำตัวตั้ง เจ็ดสิบสอง ตัวหาร แปด เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่าแปดคูณกับอะไรได้เจ็ดสิบสองนะคะโดยการท่องสูตรคูณแปดค่ะแปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปดคูณห้าเป็นสี่สิบ แปดคูณหกเป็นสี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหก แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ แปดคูณเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เราก็จะได้แปดคูณเก้าเป็นเจ็ดสิบสองขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ทำการลบเลขนะคะเจ็ดสิบสองลบเจ็ดสิบสองเหลือ ศูนย์ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ข้อสองตอบเก้า มาดูข้อสามนะคะแปดสิบเอ็ดหารเก้าตัวตั้งแปดสิบเอ็ดตัวหารเก้า วิธีทำตัวตั้งแปดสิบเอ็ดตัวหารเก้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะคะเราจะดูว่าเก้าคูณอะไรจะได้แปดสิบเอ็ดโดยการท่องสูตรคูณเก้าค่ะ เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสาม เก้าคูณแปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด ก็จะได้ว่าเก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ต่อไปทำการลบเลขนะคะ แปดสิบเอ็ด ลบ แปดสิบเอ็ด เหลือ ศูนย์ ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ ข้อสามตอบ เก้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มาดูข้อสี่นะคะ สามสิบห้า หาร เจ็ด ตัวตั้ง สามสิบห้า ตัวหาร เจ็ด วิธีทำตัวตั้ง สามสิบห้า ตัวหาร เจ็ด เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า เจ็ด คูณอะไรจะได้ สามสิบห้า โดยการท่องสูตรคูณ เจ็ด นะคะ เจ็ด คูณ หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ เจ็ด คูณ สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณ สี่ เป็น ยี่สิบแปด เจ็ด คูณ ห้า เป็น สามสิบห้า ก็จะได้ว่า เจ็ด คูณ ห้า เป็น สามสิบห้า ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ต่อไปทำการลบเลขนะคะ สามสิบห้า ลบ สามสิบห้า เหลือ ศูนย์ ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ ข้อสี่ตอบ ห้า เป็นยังไงบ้างคะ การหาผลหารโดยการหารยาว ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ